โอ้มาเรามีข้าวเขียวหมดเลยพี่น้องนี่ ขวามือนะนี่ หน้าเข้าที่บ้านปากเป่งครับ อ๋อแล้วครับเดี๋ยวเขาจอดรถแล้วก็ไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาด วิถีชาวบ้านนะครับ อยู่แคมป์ทางแล้วก็อยู่ใน ตามบ้านนอกครับ สวัสดียามแลงทุกคนครับแม่โขงออนทัวร์ครับตอนนี้ครับอยู่ที่บ้านปากเป่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวตลาดบ้านปากเป่งนี่มีทุกแลงวันศุกร์ครับเป็นตลาดนัดแบบวิถีบ้านๆแบบเบิ่งอาหารลาวนะครับว่ามีอย่างกินแน่แล้วก็น่าสนใจเนี่ยเรื่องเดียวเฮาย่างไปส้มแล้วก็ไปเลาะไปเที่ยวเบิ่งตลาดอาหารบ้านๆที่บ้านปากเป่งเมืองท่าแขกกันครับ คุณพี่น้องครับทางซ้ายมือครับจะเป็นชาวบ้านเอา มักแตงโมกับหน่อไม้มาวางขายอยู่ริมทางเลยครับ โอ้พี่น้องตลาดใหญ่แห้งครับนี่ ตลาดแลงบ้านปากเป่งครับ เดี๋ยวย่างส้มบรรยากาศกันครับ ตลาดบ้านปากเป่ง ร้านขายบางนัดครับร้านนี้นี่ เบิ่งบรรยากาศอาหารการกินแนวกินแรงครับ ร้านขายปลาแล้วก็มีพวกหอยครับหอย เนื้อหมูพี่น้องเลยปลาทูครับ แนวกินแรงครับพี่น้อง อาหารลาวที่บ้านปากเป่ง แม่ค้าอันนี้มันยังแม่ค้าอันนี้
ก้อยซี้น
ก็สิ้นขายเท่าใดฮะ
ซี้นควาย
ขายสุดเท่าใดฮะ
สิบพัน
ขายสุดละสิบพันกีบเอาค่อยๆสุดหนึ่งสิบพันกีบอันนี้ก้อยซินควายเนาะ นี่พี่น้องครับเดี๋ยวชิมเมนูก้อยซินควายนี่ก้อยดิบเนาะอันนี้เนาะ
ลาบปลาตอง
โอ้พี่น้องเอ้ย ก้อยซินควายลาบปลาตองครับพี่น้องปลาน้ำโขงมาปลาอย่างนี้ฮะ
ปลาห้วยนี่
ปลาห้วยเนาะลาบซีนควายครับ ลาบซีนควาย ปลาตองกับสิบพันกีบวะ
โดย
ลาบปลาตอง พี่น้องเลย ลาบปลาตองครับ อันนี้ส้มหมูบ่นี่ฮะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมีเนาะข้าวต้ม แนวกินหลายๆครับ โอ้นี่พี่น้องเลยนี่ ปลาตองที่เป็นลาบนะครับนี่ตัวใหญ่ๆครับ แม่ค้าค่อยเอาเพิ่มเอาลาบปลาตองสุดหนึ่ง สิบพันกีบเนาะ
โดย
โดยสนามเดียวเลยนี่ลาบ สิบพันกีบกับประมาณเศร้ากว่าบาทครับ
ใหญ่เด้อ
แม่ค้าตลาดปากเปียงนี่มีจะมีมื้อใดเนี่ยฮะ
มีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ตอนแรงหมดโดยโดยโดย
ตอนแรงเนาะ วันอาทิตย์เนาะ วันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ตอนแรงเนาะบ่ายสองโมงกว่าๆเป็นต้นไปเนาะ
โดยโดยโดย โดยประกาศได้แน่
นี่อันนี้จะเป็นร้านขายลาบก้อย พวกเมนูลาบปลาตองแล้วก็ก้อยซีนควายเนาะแซ่บหรือเนาะ
อ่ะ โดย โดยซิมเบิ่งดู
แซ่บได้เลยครับสองเมนูครับพี่น้องลาบปลาตองแล้วก็ก้อยซีนควายดิบกับอาหารแซ่บที่ตลาดนัดบ้านปากเป่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวเดี๋ยวเขาย่างส้ม
ข้าว
บรรยากาศตลาดอาหารลาวที่บ้านปากเป่งกันต่อครับ นี่ครับ ร้านขายข้าวผัดพี่น้องเลยนี่ ข้าวผัดนี่เนาะ
ข้าวผัดห้าพันกีบ
ข้าวผัดครับ อันนี้ก้อยซิ้นงัวบดซิ้นควายนี่ฮะ
สินควาย
เมนูก้อยซิ้นควายที่บ้านปากเป่งนี่เพิ่นจะใส่ถั่วงอกดีครับพี่น้องนี่ ครับ ก้อยซิ้นควายพี่น้องเอ้ยอาหารแซ่บครับพี่น้องแล้วก็มีพวกเมนูของหวานครับนี่นะนี่ เดี๋ยวอย่างซุมลอกไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งอาหารการกินเนี่ยนะ อันนี้แม่ค้านี่ข้าวก่ำนี่เนาะ ข้าวก่ำพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวก่ำ
ข้าวสังขยา
ข้าวสังขยาเนาะไอ้เนาะ ข้าวก่ำสังขยาที่ตลาดแรงบ้านปากเป่งพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับ ไส้ตันครับไส้ตันแล้วก็มีพวกเมนูปลาหมึกตีนไก่ครับ ปลาทูครับปลาทูปลาน้ำคลองวะนี่ฮะ
ปลาทะเล
ปลาทะเลเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ปลาทะเล ปลาทะเลครับ พวกเมนูของหวานหลายๆครับพี่น้องนี่นี่นะนี่ ของหวานที่ตลาดครับพี่น้องก็มีข้าวผัดแล้วก็มีแซนด์วิชครับร้านนี้ครับ
อันนี้เดี๋ยวไม้หน่อยครับ อันนี้ก็พันคือกัน อันนี้ก็พันคือกันโอ้นี่ครับ
นี่ครับคุณพี่ป้อมครับ
สวัสดีครับโอ้
เมนูเด็ดวันนี้ครับคำแรงวันนี้นี่
อันนี้คือ
ก้อยซีนควายแล้วก็ลาบปลาตองครับ
อืมเท่าใดเท่าใด
นี่ครับ ชุดละสิบพันกีบก็อยู่ที่ประมาณสามบาทกว่าๆวันนี้
อืม
อาหารแรงวันนี้
สิบพันกีบ
ซิมบอซิมบอนี่
อันนี้ผมชิมหน่อยเลย
มันมันจะกีบนี่ฮะ
นี่ไม้ละไม้ละพัน
อันนี้คือ
ไม่ละสองบาท
ไม้ละสองไม้ละสามบาท
อันนี้อันนี้คือจามเอ็นเนาะ
โดย
เอาไว้ค่อยห้าพันกีบ จามเอ็นพี่น้องเอจามเอ็นครับแซ่บแซ่บเมนูนี้นี่การันตีเลย เด็ดซิมแล้วบ่
นี่ภูมิใจนี่มันซ้ำไม้ละสองบาทห้าสิบนะ
แม่นเลยครับ
ไปพ่อกินเนาะกว่าหวานจะ
อ่า ครับ
เอาไว้ผมสิบพันกีบไปได้นี่ เด้อนี่เงินเด้อ
น้อย
เมนูจามเอ็นครับพี่น้องนี่ซิมคาราเลยครับแซ่บแห้งไม้ละพันกีบ
อ่า
บ่ถึงสามบาทเนาะว่างสองบาทกว่าเนาะ
สองบาทห้าสิบ
กับแก้มพี่น้องเอ๋ยคักขนาดนี้ที่คอดเบียร์ได้บัดนี้เนาะเบียร์เหล้านะ
ผู้กินให้เป็นจะแซ่บ
<laughs>
นี่คืออีหลี
เราจะได้
ตีนไก่ปลาหมึกแล้วก็พวก อันนี้แมง จิ้งหรีดหน่อยเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
แมงจิ้งหรีดหน่อย บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับอาหารการกินที่ตลาด ข้างทางครับบ้านปากเป่งครับ ส่วนเมนูพวกปลาน้ำโขงนี่พี่น้องบ่มีครับช่วงนี้นะ ปลาทูครับปลาแห้งครับปลาทูปลาหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็พวกหูหมูครับ แล้วก็มีปลากดครับพี่น้องปลากด ปลาคนก็มีเป็ดพี่น้องเอ้ยเป็ดนะนี่อาหารการกินพี่น้องเอ้ยอาหารสดครับโซนขายอาหารสดพี่น้องนี่ ก็มีพวกหน่อไม้ครับพี่น้องจะเป็นหน่อไม้ไล่ครับหน่อไม้ไล่ อันนี้จะเป็นร้านขายเมนู ปลาหมึกปิ้งครับพี่น้องปลาหมึกปิ้งนี่ ปลาหมึกปิ้งก็มีก้อยซิ้นควายครับร้านนี้ครับพี่น้องครับมีส้มพักครับร้านนี้นะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งโซนนั้นจักหน่อยหนึงครับ อันนี้เป็นร้านผู้สาวท่าแขกขายหมากลำไยร้านนี้นะนี่สบายดี สบายดี <laughs> ผลไม้ที่เมืองท่าแขกครับแล้วก็มีพวกหอยพี่น้องเอ้ย ร้านขายหอยหน่อยหอยใหญ่เป็นร้านนี้ครับพี่น้อง หอยใหญ่บ้านปากเป่งครับ พ่อค้านี่หอยยังพ่อค้านี่
หอยคาง
หอยคางเนาะหอยแข้งก็มีเนาะเป็นหอยคางอย่างเดียวเนาะ
เออหอยคางอย่างเดียว
โอ้กิน
กินละคางโล
โอ้ข้าง ข้างซอดเจียงเลยว่าข้างนี้
ข้างสดแจ้งเลย
ปลาตัวพี่น้องไอ้หอยคางพี่น้องหอยคางนี่ตัวใหญ่เนาะ
จ้า
หอยคาง
พูด ซอยนะปู่
ร้านขายอาหารพวกผักเป็นร้านขายผักครับ อันนี้อันนี้ทุนเนาะไปมือ
แม่นแม่นแล้ว
ทุนกับตำหุ่งเนาะไอ้เนาะ
แม่นตำมะฮุ่งต้มยำได้
ตำหุ่งต้มยำพี่น้องเอ้ย อันนี้ส้มปลาวะนี่ส้มหมูนี่นี่
ต้มป่า
ส้มปลาข้อส้มปลาข้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ส้มปลาข้อมื้อนี้ของขายโบราณเนาะไม่เนาะเครื่องขายเนาะ
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อยิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ไข่ปิ้งเนาะ
ของแปลกเด้อ
อันนี้ขายได้ไข่ปิ้งเหรอนะ สองหน่วยห้าพันสี่หน่วยสิบพันได้บ่
ได้
นึกว่าซื้อบ่ได้เนาะ เอาให้ค่อยสิบพันกีบ
โดย
ไข่ปิ้งบ้านปากปิ้งพี่น้องนี่
แปลกบัตร
สองหน่วยห้าพันกีบ ฮะ
ของแปลกเด้อ
โอ้นี่ของแปลกอู้พี่น้องครับอันนี้คือของแปลก
แม่นแหละ
บ้านปากเป่งพี่น้องเอ้ยนี่ของแปลก <laughs> ของแปลก
ข้าวมันกีบ
โอ้หามากีบแนวออยไฟเนาะ
เออดังไฟดังฝนสบาย
แนวออยไฟดังไฟครับผม ได้เลยครับพี่น้องเป็นอาหารสำเร็จรูปครับพี่น้องนี่ เมื่อฮอดที่พักกินได้เลยครับพี่น้องนี่เมนูก้อยลาบ แล้วก็ปิ้งย่างมีทุกอย่างเลยอาหารแซ่บที่ตลาดบ้านปากเป่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวพี่น้องเอ้ยนี่ สามสี่โมงแลงมารอแล้วครับแนวกินลายแห้งครับตลาดนี้นะ เป็นเส้นทางจากท่าแขกจะไปเมืองหนองบกครับ คนมาซื้อกับข้าวกินแลงได้หลายครับ กินแรงครับที่ตลาดแรงบ้านปากเป่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับได้ไข่ปิ้งเมนูจามอินแล้วก็มีก้อยซีนควายแล้วก็มีลาบปลาตองอาหารแซ่บที่ตลาดนัดบ้านปากเป่งเมืองท่าแขกครับพี่น้องครับมีทุกแรงวันศุกร์วันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์ครับบ่ายสามโมงแลงเป็นต้นไปครับเป็นเส้นทางจากเมืองท่าแขกจะออกมาที่เมืองหนองบัวครับและพบกันคลิปหน้าเนาะแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จินตนาการออกไปสุดขอบฟ้า ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์ล่องลอยไปในจักรวาลและความฝัน ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์เปล่งประกายดุจดาวบนท้องฟ้า ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์โบกโบยบินดังนกที่บินลา ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์